ได้เลยครับนี่คือบทความ แปดร้อย คำเกี่ยวกับ Mitsubishi Pajero Jeep สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ แบบไม่มีหัวข้อ และเป็นภาษาไทยทั้งหมดตามที่คุณต้องการครับ Mitsubishi Pajero Jeep สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ ถูกออกแบบมาเพื่อสืบสานตำนานของรถอเนกประสงค์สาย ลุยที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมายาวนานหลายทศวรรษการกลับมาของรุ่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของ Mitsubishi ในการชูจุดเด่นด้านความแข็งแกร่งความทนทานและสมรรถนะออฟโรดที่ไม่มีใครเทียบได้ควบคู่กับการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยขึ้นรองรับเทคโนโลยีใหม่ และการขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทำให้ Pajero Jeep สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย และต้องการรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และทางธุรกันดาร อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดีไซน์ภายนอกของ Pajero Jeep สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์งานออกแบบทรงเหลี่ยมแข็งแรง และดุดันในสไตล์รถออฟโรดยุคคลาสสิกแต่ถูกปรับให้มีความทันสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix โฉบเฉี่ยว และกันชนหน้าที่เพิ่มองศาการปะทะเพื่อรองรับการปีนไต่ เส้นทางสมบุกสมบันระบบช่วงล่างถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้ระยะความสูงใต้ท้องรถมากขึ้น เหมาะสำหรับสภาพภูมิประเทศหลากหลายไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือเส้นทางภูเขาหินล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้ว ช่วยเสริมลุคความแข็งแกร่งแบบเต็มตัวที่หาไม่ได้จากรถทั่วไปในกลุ่มเดียวกัน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ทันยุคมากขึ้นเน้นความสะดวกสบาย และวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งทรงสปอร์ตแบบกึ่งหนังแท้ที่รองรับทุกการสั่นสะเทือนหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ให้คุณภาพระดับพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รูปทรงใหม่ ช่วยให้ควบคุมง่ายขึ้นแม้ในขณะขับบนเส้นทางขรุขระห้องโดยสาร ยังถูกปรับให้เก็บเสียงได้ดีกว่าเดิม ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การขับขี่เงียบ และรู้สึกมั่นคงแม้ขับบนความเร็วสูงระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุก ตำแหน่งรู้สึกสบายและควบคุมอุณหภูมิได้ดังใจ ด้านขุมพลัง Pajero Jeep สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ความจุ สองจุดสี่ ลิตรเจเนเรชันใหม่ ให้กำลังแรงขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมเทคโนโลยีระบบไฮบริดเสริมเพื่อรองรับการปล่อยไอเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบขับเคลื่อน